โอ้ย คาซาลงติอีน้อง
เจ้าเอื้อย
ลงไปบวชบ่
เขาจะลงไป
สวัสดีครับพี่น้อง
กินข้าวอีเอื้อย สบายดีพี่น้อง ไปหาเบิ่งมึงให้ลูกกัน
เออไปหาไอ้ดำหาเงินค่าน้ำต้มเนี่ย <laughs> บรรยากาศในงานพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ คนหลายเนาะ อยู่เทิงพี่น้อง ยายอยู่เทิง ข่าวไอ้จัวกำลังสิลงไปบวช โอ้หลายคนอยู่เด้อบวชนำเพิ่นเด้อ บรรยากาศข้างล่าง บรรยากาศทางโรงครัว
กินข้าวมาแล้ว
กินอยู่ปากช่องแล้วกินมาตำมักแตง
พี่น้องกินข้าวนำกันเด้อ
โอ้มื้อนี้ยายอินเข้าครัว คิดว่ามันหามาโคกสะดอก
ป่าพาเพน
จ้ะ เอาสิกินเงื่อนบ่
จัดหากินมาแล้ว
อันนี้มากินข้าว
มาถึงแล้ว
วุ่นท้องวุ่นไส้เดี๋ยวนี้นะ
อันนี้มันสิหากินเขาเหรอ
ให้แค่จับก่อน จับให้แม่
สันดานนึงมาจับกระยาดอก
มากูจับให้มึงก็จับให้กูบัดนี้
บ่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 
ไปกินนะ
กูจับเองกูก็ได้ซ้ำกินข้าวซื่อๆให้กู โอ้ยแกงหน่อไม้พี่น้อง
ไปสู่อีแม่กูกินไป นั่งอยู่ไส
แม่น ถามเราก่อนเรากินบ่ข้าว
กินอยู่ไสไปนั่งเนาะ
อีแม่ อีแม่อีแม่กินข้าวแล้ว แต้มพระข้าวกินเยอะ กิน
หากแม่กินแล้วอยู่ขนาดกินอยู่สบาย
นั่งอยู่ไสก็ได้ติบ่ เขาบ่มีหดบ่อนนั่งซ้ำ นั่งนั่ง นั่ง ตักมาไปสู่อีแม่ซ้อนกินนี่
กินบ่
ตักมาจะไปสู่อีแม่ซ้อน ยายอิน ยายตวน
แจ้งให้มั้ย พัดแจ้งให้มั้ย
อายุแกหน่อไม้
เอา
เฮาละว่าอัน
แม่คือวาสนาดีแท้ได้กิน ปลาเผา
เอา
ตัวใหม่หรือตัวเก่าวะอันนี้
จ้าเด็ก
ตัวเก่าได้นี่ข้าว
เออเจ้าเอ้ยนั่นแหละนั่นน่ะเขาน่ะติ๊กไง
มาฮอดแล้วหากินข้าวโลดเขาสิวะ
เอาน้อย
เอาไปเลยได้ห่อหนึ่งกินบ่หลายดอกสองคน
แม่คนที่นกหัว ด่ามันก็หนีได้ไปจ้ะ
อันนั้นเด้
นี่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 ทอดนะ
อีแม่ไปใส่ละบ่
เอิ้นไผน่ะ
นั่งอยู่นี่แล้วนี่
โอ้ยกระใส่นี่เจ้าจะจกออก
บ่ใส่บ่ใส่
ใส่มันยากแม่ มันต้มจืดแซ่บๆได้เลย
เห็นไหมครับ
ไผ
นี่นั่นนี่ก็พูด
ไอ้ดำบ่ กินข้าวพี่น้องเอ้ย ตั้งกับบ่มีซักเออผู้เห็นแล้วตั้งไปเอากัน
บ่ไผ
บักดำน้อย
บักดำบักดำ
บักดำน้อย
กระลอก
บ่เห็นไปเบิ่งระบบกระหลอกตัวนี้ก็ได้
ไม่ไปหนึ่งอีกได้
ลูกนี่ก็เบิ่งแล้วก็บ่มี
มาพี่น้องมากินข้าวนี่
มากินข้าวนะครับพี่น้องกินข้าวนะพี่น้อง มารอบสวยก็กินสวยพี่น้องเลย
<laughs>
เฮ็ดลายไปเลยบ้านเจ้าทางหนึ่งนี่เจ้าผู้อยู่หวยนะ
นอนเลิกแม่
อันลายเติบอยู่
แม่ไม่ลบก่อนแม่
ทางบ่ลายสันทั้งบ้านอามีดอก
มาแม่
มากินข้าวพี่น้องจ้า
ปลาว่าง
มีแล้วปลานี่นะ สมาห่อนทับะโห
ปลามันคือถือทะลุนางไปเลยเฮ้ย
มือสาม
โอ้ยเห็นอะไรมาทะลุกันมาทะลุ
แม่นบ่เป็นหยัง
ก้นบุญมีได้กินข้าวเย็นนะ
ก็ห้องดำให้คนบ่ได้กินข้าว เดี๋ยว
จะมาย่างไปทางใด
โอ้
โยมข้าว
วงก็คามเบิ่งก็
เนาะ
แม่ขาดเป็นคน
เบิ่งตัวหน้าแม่ขอยพ่อนะ
คืน ไปว่าคอมเมนต์สั่งกับสิหายเข้าเมื่อหักเข้าเป็นบ่
เป็นไงนะ
ไปเราบ่เห็นไพ่
เป็นไงเนี่ยปวด
ยังบ่ได้เปิดเครื่องข้าเด่น มันทำคิวโทรให้ก็ว่าปิดเครื่องจ้ะ
แต่มันโทรหากูก็ได้
ว่ามันลงมาเด้ ทำ มันนี่โทรให้ไม่ได้ มันก็โทรไปปิดเครื่องแม่เนาะ เนี่ยโทรไปเองก็ว่าปิดเครื่อง
กิโลมัน
เนาะ อืม
ไปว่าโอ้ยเขาเครียดเจ้าของโอ้ย
นั่นแหละ มันก็เสร็จไปบอกเลยแต่เช้าว่าบ่ได้ออกมื้อหน้ามันเนี่ย ไปไถนารับจ้างมันน่ะ ไถนารับจ้างใช้ บ้านนาม่วงน้อยมันน่ะพักไว้ไปแล้ว อืม ไปเอาเมียเนาะก็ว่าจะ ก็เลยหายซะ
เคยเธอหนึ่งนะ
เอาเมียก็บ่บอก เอาเมียก็บ่บอกจังนี้เนาะว่า มันก็เว้ามันก็ว่างมันก็ดับไปเลย ถ้าเดี๋ยวมีบ่อนเปิดเครื่อง อืม
เคยเธอหนึ่งเลย เออแม่จะบ่เว้าอีกดอกเดี๋ยวข้อยสิบ่เว้าอีก
แล้วจะ มันก็อยากเว้าเลยจ้ะ มันก็รายงานข้างในนะ ก็ได้ ไถนารับจ้างนี่ล่ะ
ทางเพิ่นเพราะว่าจุดไฟขึ้นโอ้ย
อืม ทำ ทำบิดกระโดดว่า
กองไฟมอดเพิ่นไปจุด
เออเราให้เขาพาให้
แม่ คำเก่งก็ลืมมาแม่ย่าเนาะ
อืม
แม่ถ้าจุดก็เขาสิมามื้อแลง
จ้ะ
เพราะเขาสิกลับมาดึกกรุงเทพมื้อแลง
อืม บ่กลับมาแล้วบ่
บ่มีงานเฮ็ด
แม่เป็นค่ะ หวานนะเฮ้ย มันเด็กคนหวะ หวานหวาน
น้องโมเขามาขายมื้อวานนี่บ่
มือสะเทินแค่มัน
อืม
ไม่ก็แซ่บได้
ได้ผักขะแยงใหม่ด้วยนี่เนาะแม่
อืม
อยู่ไสเนาะคือออกใหญ่ขนาดนี้
อยาก
ว่านไหนมิ่นกับแกงใส่ยังไง
ฮ้อนได้แห่เบิดหน้าลูก
ฮ้อนจังวะ
พี่น้องเอียงยังเซ็งอยู่โทรศัพท์ก็ได้ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
เขาว่ายามกลางคืนก็ย่างหาจนจะตายนะแม่นบ่ จนไห้จนเสียน้ำตา <laughs> เจอหลิน <laughs> จั่งใดแท้
จำได้บ่
แม่ลูกก็บ่เคยว่าทำร้ายจิตใจเขาได้แม่แต่ว่ากระแทกใส่เขาได้
เอาเฮ้ยน้ำมือสองบ่เฮ้ยเดี๋ยวนี้เฮ้ย หึ มันถูกเปิดไปแล้วบ่นี่ เออน้ำมือสองแล้ว
นะครับ อยากเบิดบ่ เจ้าหายข่อยดู
อืม น้ำมือสองน้ำมือสอง
นั่งกินข้าวดราม่า
กินเลยกินเลย บ่เห็นกล้อง
ทำไมไปดำหน่อย
เอาไหม
กินข้าวบ่แซ่บดอก
น้ำจ่องเธอได้ดำ
จองใช้น้ำอะไร
ทราบอ่ะ
ชื่อให้นะ
เย็นมาก
แล้วแม่เลี้ยงนะ
เฮ้ยมึงขายมักโม่นะเฮ้ย เอาสองตีไม่ใช่ซ้อนเอาฮิปเด้
มัน20 บาทเออ
ไม่อีก ใบลอยนะโอ้ย
ซื้อดอก
โอ้ยอันนี้ก็ได้ ตอนเดียวกัน
เอาสองสอง
บ่อยากกินไม่ได้น้ำเย็นนะ
เอาชาเอาชาเอาชาหมักนาว ชาหมักนาว
ฮะ
ชาหมักนาว
ใส่บังหน้าอันนี้เด้
เอากาแฟไปแม่
เลือเผือก
นี่บ่ไอ้แม่บ่แม่ปั้นนี่บ่
มี
อืม
ทำมันก็ไปเล่นมันก็ลอก
อืม
มันมักแต่เด้อ แต่มันอยู่กับมันยังลงมาเล่นไพ่
เอา เว้าควันเขาเลย เขายังบ่ทันปิดคลิปส่ำใด
โอ้ยโทษโทษโทษ
บ่ได้ว่าควันว่าพื้น
ลืมลืมลืม บ่ได้ว่าควันเว้า
<laughs>
ก็ตัวจริงบ่
อัน เว้าตัวจริงเพิ่น
พี่น้องบ่ได้ยินเนาะเอออัดหูไว้เด้อพี่น้อง <laughs>
หนวดเกี่ยวน่ะร้อยไหลนั่นน่ะ
อืม
อืม
แจ่วปลาแดกขัวนี่นะแม่ ปลาแดกขัวแม่
อืม
สิไปเข้าประสาท นั่นแหละเบิ่งนี่แหละข้างในเขาบ่มีมันไปก็ เขาบ่มีหั้นนะเป็นคนเปลี่ยน
มึงจะผ่านไปกี่นาทีครับ
จักนาทีเลย
20
ลาเดี๋ยวพี่น้องกินข้าวก่อนไปเว้าก่อนเพิ่น <chuckles>
อืม
ไปเรียกไปบอก